เห็นแล้วนะครับ เป็นสีคราม ลายคมขอ J2 J2 442 เป็น6ตะกอไหมแท้ทอมือ มีหน้านางมีชายคุยนะครับชายคุย หน้านางจะนุ่งแบบไหนก็ได้จะนุ่งแบบ สมัยใหม่ก็ได้ หัวกับท้ายซ้ายกับขวา กับหัวกับหางได้เวลานุ่งนะไม่ผิดกติกานะครับไม่ผิดกติกา อันนี้2 เมตรโดยประมาณ2 เมตรโดยประมาณ ผ้า ได้ช่างเก่ง คนมัดลายดีคนย้อมดีแต่คนทอไม่ได้เรื่องก็ไม่สวยเหมือนกัน ไหมไม่ดียิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยไหมที่มีเกรด ไหมถูกไหมแพงนะครับไหมแต่ละใจที่เอามาทอเนี่ย ที่เขาสาวมาแล้วเป็นใจเนี่ย เป็นรอบมันนะครับเนี่ยเอามาทอน่ะไหมมันต่างกัน บางคนบอกซื้อผ้าได้ถูกกว่านี้ไม่เถียง แต่ไหมไม่เหมือนกัน แล้วช่างก็ไม่เหมือนกัน ผมคัดเอาแต่ ช่างที่ฝีมือหน่อยกับเขาใช้ไหมอะไร มันต้ององค์ประกอบครบองค์ประกอบครบ ถึงผ้าถึงจะสวยอย่างผืนเนี่ย ถือว่าเจนจัดทีเดียว สวยมาก ครับอันนี้ดูใกล้ๆนี่สีเดิมๆนะตรงๆเลยสีนี้เลยครับไม่เปลี่ยนแปลง ใครชอบเล่นสีแผงๆสีเน่าเขาเรียกสีเน่าๆนะอันนี้ก่อนจะออกมาเป็นสีนี้นะไม่ได้ว่าทำได้อีกนะครับเพราะว่าส่วนผสมมันเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วนะ มันเลยออกเป็นสีนี้เขาเรียกสีมันแตกออกไป นะครับจากสีครามมันแตกออกไป มันออกอมม่วงก็ออกหลายอย่างทั้งเปลือกไม้ ทั้ง ถ้าบอกว่า บางคนก็บอกว่าต้องใส่สนิม ผมก็ทำตอนสมัยทำผ้าไออะไร ที่จากธรรมชาตินะครับแต่ผมก็ทำ ก็ ราคาก็ไม่สูง อันนี้ 4,200 ของมันขึ้นหมดแล้ว เส้นไหมขึ้นหมดแล้วครับอุปกรณ์ขึ้นหมดแล้วยิ่งช่างด้วยยิ่งช่างฝีมือจัดๆนี่โอ้โหเล่นตัวหน้าดูเลยล่ะ ก็ช่วยๆกัน ราคาก็ไม่หนีกันมากเท่าไหร่ นะ แต่ ส่วนมากแล้วของลุงชัยจะอยู่ในราคาที่คือเก่าของนั้นนะครับไม่ได้ขึ้นปูดปาดอะไรนักหนาแต่ว่าเป็นผ้าเกรดดีอาจจะแพงกว่าเขานิดนึงแต่เป็นผ้าเกรดดี ได้มา4ผืนในคลิปนี้ออกหมดเลยในคลิปนี้เดี๋ยว ใครอยากได้4 เมตรมีอยู่2ชิ้น มีอยู่2ผืนไม่ใช่มี2ชิ้นมีอยู่2ชุด เดี๋ยวมาดูกันว่าสวยไหม ผืนที่2ในคลิปนี้นะครับ เป็นช่างคนเดียวกันอย่างที่กล่าวไปแล้ว เป็นลายฟันปลา6ตะกอเหมือนกันทอยกดอกนกแก้ว ทอยกดอกนกแก้วมีเชิง อันนี้เป็น4 เมตรย้อมสีธรรมชาตินะครับ คลาม และภาพผืนนี้แปลกอยู่อย่างหนึ่ง ออกสีครามนะครับสีน้ำเงิน สีครามสีเขียวสีฟ้า ตัดด้วยเส้นขาวนะครับ ลองกลางดูหน่อยได้ไหมลุงชัย ลองดูสิครับสวยไหม ครับ แวววาวเลยการเล่นแสงอันนี้ที่เห็นเป็นรอยพับเป็นผ้าที่มาจากกี่ผมไม่ได้แต่งผ้า ถ้าไม่ดีก็คืนไปเลยคืนเจ้าของเข้าไปเลยแต่ผ้าที่สมบูรณ์ถ้าถามว่าหนาไหม หนามาก ก็ใช้ไม่ได้ต้องพอดีพอดีนะถึงจะพลิ้วแต่ผ้ามีน้ำหนักนะครับผ้ามีน้ำหนัก อันนี้เส้นขอบบน เส้นคุมลายบน ดูเชิงล่างซิลุงชัยนี่ครับเชิงล่าง สวยน่ารัก ไม่ขี้เหร่4 เมตร2 เมตร2 เมตร 4,200นะครับ2 เมตร 4,200 4 เมตร 8,400ท่านจะใช้กี่เมตรตัดเสื้อก็ได้ตัดชุดก็ได้ หรือจะเอาไปแบ่งให้ คนที่รู้จักมักคุ้นสนิทสนมหรือว่าคนที่รักใคร่นับถือ ก็อีก2 เมตรก็ได้ลดให้พิเศษนะครับติดต่อมาได้เลยครับตามที่เคยกล่าวไว้ว่า อยู่ในภาพนิ่ง 0864686900 0885909978 6 เป็น ID Line ติดต่อทาง Line จะได้ส่งรูปให้ดูได้ด้วยสะดวกกว่าถ้าไปติดต่อทาง Messenger หรือติดต่อทางด้านช่องทางอื่น มันช้าเวลาผิดแล้วผมแก้ไม่ได้แต่ถ้าเป็นทางไลน์ผมแก้ไขได้ ส่งรูปให้ดูได้ก็แก้ไขได้ลบได้ถ้าไปส่งทางอื่น มันลบไม่ได้นะครับง่ายมันสะดวกกว่า แต่ตังค์ก็ไม่เสียเหมือนกันลองดูสิครับถูกใจไหม4 เมตรลายฟันปลา เดี๋ยวไปดูผืนที่อันนี้ผืนที่2เดี๋ยวไปดูผืนที่3กันครับ สีตามนี้เลยครับ ผืนที่3ครับ ย้อมจากธรรมชาติจากสีธรรมชาติอันนี้เป็นคลามหมักคลาม เป็นลายโกประเช็ด กำแพงวังแปลภาษากลางถูกผิดยังไงก็อย่าเพิ่งว่ากันนะครับ มีเชิง4 เมตร 4 เมตรเหมือนกันราคา 4,600 หมายเลข4หมายเลข J2444 ครับต้อง4เป็น6ตะกอ ย้อมจากสีธรรมชาติเนี่ย เข้าน้อย แล้วก็ราคาแพงกว่าเขาในการทำขั้นตอนการทำก็ยากกว่า ยุ่งยากหน่อยเคมีเพราะว่ามันต้องหลายเที่ยวกว่าสีมันจะอยู่ตัว4 เมตรลองกลางดูซิสวยไหม สวยไหมครับ เห็นยังไงสีอย่างนั้นเลยครับ สีคราม สีคราม ครับ ดูได้เลยดูสิครับถูกใจไหมจะเข้มก็ไม่เข้มจะจางก็ไม่จางกำลังดีกำลังดีเลย เอามาให้หลายผืนอยู่แต่ว่าคัดออกมาแล้วได้แค่เฉพาะผ้าชุดนี้ได้แค่4ผืนเท่านั้น2ชุดกับอีก2ผืนเท่ากับ3ชุด1ชุดมี4เมตร ผ้า1ผืนเนี่ยมี2เมตรโดยประมาณ นะครับอาจจะบวกลบนิดหน่อย ตีไปเลยทำใจกว้างๆบวกลบ10เซน บวกลบ10เซนโดยประมาณนะครับแต่ว่าส่วนมากจะเกือบๆนะครับไม่ขาดพอดีพอดีหรือเกินนิดหน่อยนะครับ อันนี้ไม่มีหน้านาง แล้วฝีมือละเอียดมาก การทอการอะไรที่เก็บงานดีมาก ครับ เป็นการทอยกดอกเป็นการทอยกดอกแล้วก็มัดหมี่ก็เป็นลายลูกแก้วเหมือนทุกครั้งทุกๆครั้งนะครับสำหรับช่างนี้ ครับเดี๋ยวไปดูผืนที่4ผืนสุดท้ายของคลิปนี้ ผืนที่4ใครชอบสไตล์นี้ สีแบบนี้ มีแค่4เมตร ดูสิครับสวยไหมย้อมสีธรรมชาติด้วย หมายเลข J2445 ย้อมด้วยสีธรรมชาติเป็นลายดอกมะเขือนะครับ ดอกมะเขือประยุกต์ อันนี้เขาเรียกว่าแผงกันออกมาเอาตรงนู้นนิดเอาตรงนี้หน่อยตัดตรงนี้นุดตัดตรงนี้หน่อยนะครับออกมาเป็นลายนี้ แล้วก็การเล่นสีสวยมาก ลองดูหน้ากว้างๆหน่อยลุงชัย สวยไหมครับ สวยไหมครับ เห็นสีผ้าตรงๆยังไงก็ตัวจริงก็เป็นอย่างนั้นเลย สี่ผืน แต่มีอีกรอคลิปหน้าสำหรับหมายเลขบอกไปแล้ว ราคาก็ 4,600 คูณ 2นะครับ 4,600 คูณ 2 อันนี้ย้อมสีธรรมชาตินะครับอันนี้น่าจะเป็นคลามเปลือกไม้ อันนี้นะครับเป็นคลามเปลือกไม้ ผสมผสานกันหลายอย่างบอกไป ก็ไม่รู้จักบางคนไม่รู้จักบางคนรู้จัก และที่สำคัญบางทีทำให้การเกิดการสีติดแน่นหรือติดอีกสีหนึ่งที่แผงๆก็เป็นสนิม ใครอยาก รู้ เวลาติดต่อเข้ามาถามได้ครับ คุยได้ถามได้อะไรที่รู้จะตอบอะไรที่ไม่รู้จะไปหาความรู้แล้วมาตอบให้ใหม่ ดีใจที่ได้สีตะกอแล้วก็ดีใจที่เสียงกลับมาครึ่งหนึ่ง ยังจะเบงเสียงไม่ได้อาศัยบลูทูธดี ของใหม่ของมันดีหน่อยก็แต่ก็รับเร็วเสียงพัดลมก็ดังแทรกเข้ามา มันก็น่าแปลกอยู่ก็ยังหาทางที่จะเก็บเสียง แทรกไม่ได้แต่ก็คงไม่เป็นไรหรอกนะครับเอาแบบตามมีตามเกิดไปก่อน เพราะว่าตามธรรมชาติน่าจะดีกว่านะไปทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะเนาะ สำหรับคลิปนี้ สี่ผืน กิน เหมือนกับหมัก นะเจ้าของเขาบอกว่าหมักคลาม นะไม่ใช่คลามอย่างเดียวนะครับหลายอย่างที่จะออกมาเป็นสีเน่าตั้งแต่ผืนแรกๆแล้วว่านั่นแหละ มันประกอบด้วยหลายๆอย่าง ที่การให้สีมันจะประกอบกันนะครับสำหรับ คลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงที่ได้ติดตามกันเข้าตามมาดูกันตลอด ใครสนใจ4เมตรนะครับมีแค่อยู่2ชุดเท่านั้นเอง มีแค่2ชุดก็รีบติดต่อกันเข้ามาขอบพระคุณอย่างสูงครับสำหรับ การติดตามร้านจองโฮลุงชัยผ้าไหมสุรินทร์ครับขอบพระคุณครับ